สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดกับข้าวกินกันนะคะ เลี้ยวไปเลี้ยวมาในตู้เย็นบ่มีหยังพี่น้อง เห็นแต่ปลากระป๋อง ก็เลยสิมายำปลากระป๋องใส่มะม่วงนะคะ มะม่วงอันนี้เปรี้ยวนะคะ ค่อนข้างเปรี้ยวหน่อยนะคะ ก็มีหอมหัวใหญ่นะคะ ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็มีตะไคร้ มะนาว ถ้ายังบ่เปรี้ยวสะใจก็ต้องบีบลงไปอีกนะคะ แล้วก็มีพริก พริกก็มีทั้ง เอ่อ สีเขียวแล้วก็สีแดงนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันค่ะ แล้วก็มีใบนี่ค่ะ ใบมะกรูด ใบมะกรูดเราก็บ่ต้องเอาใบแก่หลายนะคะ เอาใบอ่อนเนี่ยจักหน่อยนะคะ ใบที่เอ่อ ถ้ามีใบออกใหม่อ่อนๆเนี่ยแห้งแห้งแซ่บพี่น้อง ถ้าเราเอามายำนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นก็หั่นตะไคร้ก่อนนะคะ หั่นบางๆเด้อพี่น้องเด้อ บางๆพี่น้องเอ๋ยเวลากินนะคะ ตะไคร้ก็ต้องเป็นตะไคร้ที่อ่อนนะคะ ตะไคร้แก่ๆมันก็กินบ่อยากแซ่บปานใดนะคะ เวลาเราเอามายำ ต้องเป็นตะไคร้อ่อนยิ่งหน้าฝนนะคะ มันอ่อนก็แซ่บพี่น้องเอ๋ยตะไคร้หอมพร้อม เป็นยาพร้อมนะคะ เป็นยาสมุนไพรค่ะ เวลาเราหั่นเราก็ต้องหั่นเป็นฝอยๆนะคะ หั่นตะไคร้อ่อนๆค่ะ หั่นไปเรื่อยๆนะคะ จนเราพอนะคะ ถ้วยหนึ่งสองถ้วยค่ะ เราก็เบิ่งปลากระป๋องนะคะ หั่นตะไคร้เสร็จแล้วก็หั่นพริกนะคะ พริกก็เอาทั้งสีแดงนะคะ สีแดงสีเขียวค่ะ หั่นเล็กๆเด้อค่ะเด้อหั่นพริกนี่ บางคนเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้เพิ่นก็โอ้โห นะคะ หั่นแลบๆเล็กๆพริก เผ็ดโดยบ่รู้ตัวนะคะ สีแดงก็เพิ่มสีสันนะคะ สีสันให้ยำสีสวยน่ากิน พริกนี่เขาปลูกเองพี่น้อง บ่มียาอย่างเลยค่ะเรามั่นใจนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนปลูกเอง สีเขียวสีแดงปลูกเองเก็บกินทุกวันพี่น้อง สบายใจเลยค่ะ บ่ได้มียา ฆ่ามาลงแมลงอย่างนะคะ พริกว่าไปก็ปลูกง่ายอยู่พี่น้อง ปลูกคนละต้นสองต้นอยู่บ้านโอ้ ถ้าใครกินบ่เผ็ดนะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ นี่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 พริกนี่นี่พี่น้องนี่เห็นบ่ บ่ได้ซื้อนะคะพริกนี่ค่ะปลูกค่ะ เก็บเอาในต้นค่ะ เนี่ย พริกนี่ค่ะ แล้วก็เก็บมื้อละ เอ่อสิบ สิบลูกสิบผลมันนี่ค่ะสิบเม็ดว่าง่าย สิบเม็ดห้าเม็ดเจ็ดเม็ดหลายขึ้นหลายขึ้นพี่น้องเห็นบ่ค่ะ เราก็เลยมั่นใจในตัวพริกนะคะ ว่ามันบ่มีสารหยัง ใส่หลายก็บ่ได้มันสิเผ็ดพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วก็กองรวมกันไว้นี่แหละพี่น้อง อันนี้หอมค่ะ เขาสิใส่หอมหัวใหญ่นะคะ โอเคค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ต้องเอาก้านมันออกพี่น้อง สั้นก้านมันแข็ง ใบมะกรูดค่ะ ดึงออก มันสิง่ายกว่านะคะ ใส่น้อยใส่หลายก็แล้วแต่เฮานะคะ แต่เฮาเอาปลากระป๋องแค่กระป๋องเดียวนึงพี่น้อง เฮาบ่ได้เห็ดหลาย เห็ดหลายก็กินบ่หมดพี่น้องเอ้ย คนกินน้อยคน เด็ดง่ายๆนะคะ ตัดอันแข็งออกก่อนนะ หั่นไปฝอยนะคะ หั่นใบมะกรูดต้องหั่นฝอยๆมะนาวก็หั่นไว้พี่น้อง เพื่อความเปรี้ยวของมะม่วงมันบ่เปรี้ยวคัก โอเคค่ะ มะม่วง มะม่วงเราก็เอามาซับก่อนนะพี่น้องนะ ซับมันน้อยๆคือเราสิตำนี่แหละค่ะ เปลี่ยนมีดใหม่พี่น้อง มีดใหญ่มันใหญ่โพดบ่ถนัด เอามีดน้อยๆเท่านั้นแล้วกันเนาะ มันสิได้หั่นชิ้นน้อยๆค่ะ บางๆนะคะ เพราะว่าเราเอาใส่ในปลากระป๋องเนาะ ต้องเฮ็ดบางๆแลบๆ สั้นๆก็ได้บ่ต้องยาวเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดสั้นๆแลบๆไปนะ บางๆ มันจั่งแซ่บพี่น้อง เฮ็ดเป็นฝอยๆได้แฮ่งดีพี่น้องเอ้ย ฝอยๆสั้นๆแบบนี้แหละพี่น้องนะนี่ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ มีตะไคร้ พริกสดหั่นฝอย แล้วก็หัวหอมหั่นฝอยนะคะ แล้วก็มีมะม่วงมะม่วงเปรี้ยวหั่นฝอยนะคะ สับฝอยๆนะคะแล้วก็มีนี่ค่ะมะนาวสองซีกแล้วอันนี้ก็คือ ใบมะกรูดนะคะ อันนี้เราเตรียมหมดแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็เทปลากระป๋องลงไปเลยค่ะในถ้วยค่ะ ปลากระป๋องยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ตามแต่ที่เราชอบนะคะ ที่เราชอบที่เรามีที่เราเลือกนะคะ ค่ะ เปิดเลยค่ะเปิดปลากระป๋อง จากนั้นเราก็เทลงไปเลยจ้า ให้เบิ่งเนื้อปลากระป๋องชัดๆนะคะ ค่ะ ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องค่ะ ต่อไปเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ มาใส่พวกเครื่องหอมลงไปก่อนนะคะ คลุกให้เข้ากันก่อนนะคะ มันจะหอมหอมพี่น้อง เรามาชิมดูก่อนนะคะว่ารสชาติพอดียัง นี่ค่ะ น้ำปลานิดหน่อยค่ะ ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวเค็มนะพี่น้องละ ใส่มะนาวลงไปนิดนึง ให้มันจี๊ดซะหน่อย มะม่วงก็ส้มแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเราชอบส้มมะนาวค่ะมันหอมมะนาวจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มะนาวเพิ่มหน่อยนึงค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อร่อยมาก ใครชอบรสชาตินะคะแบบนี้นะคะก็ลองเอาไปทำดูนะคะพี่น้องใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ กดติดตามกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะขอบจะขอบพระคุณมากค่ะ พี่น้อง สีปลากระป๋อง กับสีนี่ วางรอบนอกนะคะ ค่ะ มะม่วงนี่กับเปรี้ยวพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ เอาไว้เผื่อคนที่ชอบเผ็ดนะคะ เขาจะได้กับแก้ม ค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะเสร็จแล้วนะคะเมนูยำปลากระป๋องใส่ มะม่วงนะคะ